สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราใน Coolple Channel อีกเช่นเคยเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปชม favorite น้ำหอมประจำปี 2021 ของเราค่ะ สำหรับในปี 2021 ที่ผ่านมานะคะทุกคนก็เป็นปีที่หนักหน่วงหนักหนาเหลือเกินนะคะก็ทำให้เราและหลายๆคนนะคะต้อง work from home ก็คือทำงานจากที่บ้านนั่นเองนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ใช้น้ำหอมน้อยลงนะคะหรือว่าหยิบใช้น้ำหอมเพียงแบบแค่บางกลุ่มเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะมีกลิ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละกลิ่นเลยนะคะไปเริ่มที่กลิ่นแรกกันก่อนเลยนะคะกลิ่นนี้เนี่ยได้มาตอนที่จะปลายปีแล้วแต่มาติด favorite น้ำหอมได้ด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำหอมจาก mith Bangkok ค่ะกลิ่น silver sparkle ค่ะทุกคน สำหรับกลิ่นนี้นะคะเขาก็เพิ่งเปิดตัวไปประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะคะเราได้มาเนี่ยในขนาด 10 ml นะคะเป็นแบบนี้นะคะกล่องเป็นแบบนี้แล้วก็หลอดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วกลิ่นนี้เนี่ยคือฉีดขึ้นมาครั้งแรกคือชอบเลยนะคะมันเป็นเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่างที่เหมือนเราคุ้นเคยแต่นึกไม่ออกส่วนตัวเรารู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันเหมาะกับ ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะเพราะว่าเราดมแล้วเรารู้สึกถึงชายหนุ่มที่รวยรวยมาก่อนหล่อเลยนะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ หรูดูแพงดูมีระดับคือทำงานดีนะคะคำว่า favorite ของเรานะคะทุกคนไม่ใช่แค่เราหยิบมาฉีดเองเท่านั้นนะเราชอบให้คนข้างๆอ่ะฉีดนะคะเพราะเวลาเราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกดีนอกจากให้คุณผู้ชายฉีดแล้วเราก็ฉีดเองด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบโอ้แมนจนผู้หญิงใช้ไม่ได้นะคะมันก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนอ่ะขออนุญาตฉีดนะคะ ฉีดใส่กล่องเขาเลยนี่แหละนะคะ กลิ่นอ่ะมันให้ความรู้สึกมีความแบบเฟรชนะคะในตอนที่ฉีดออกมาตอนแรกนะแต่ว่า ความสดชื่นนั้นนะมันไม่ได้อยู่ตลอดนะสุดท้ายแล้วมันกลับให้กลิ่นที่ดูหรูดูแพงดูมีระดับอะทุกคนเราชอบมากๆเลยนะคะสำหรับกลิ่นนี้ บางคนอ่ะเอ้ยชอบมากทำไม ยุบไปนิดเดียวก็เพราะเพิ่งมาใช้ตอนที่จะปลายปีแล้วนะคะก็คือเพิ่งมาใช้แต่ว่าหยิบใช้บ่อยแล้วก็หยิบให้คนรอบข้างเนี่ยใช้บ่อยๆสำหรับใครที่เล็งกลิ่นนี้อยู่นะคะสำหรับน้ำหอม mith ตัวนี้เราแนะนำเลยนะทุกคนไปลองเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะก็น่าจะยังทันอยู่นะทุกคน ไปลองดูนะคะกลิ่นนี้ดีงามมากเลยค่ะ mith silver sparkle ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น favorite กลิ่นที่2ของเรานะคะประจำปี 2021 นั่นก็คือน้ำหอมจาก Christian Dior กลิ่น Lucky นั่นเองค่ะทุกคน เราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายมูเตลูคนนึงเลยนะคะ ช่วงเนี้ยหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าหยิบกลิ่นนี้มาฉีดบ่อยขึ้น เพราะชื่อของเขาค่ะทุกคน ชื่อลัคกี้นะ คือถึงแม้ว่ามันจะมีช่วง work from home ใช่ไหมคะ แต่ก็มีช่วงที่เราต้องไปทำงานที่ทำงานเหมือนกันนะคะ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องเอางานไปส่ง งานต้องผ่านหรือว่าต้องไปเผชิญหน้ากับใครอะ่ะ เราก็จะหยิบขวดนี้มาฉีดนะคะ กลิ่นลัคกี้กลิ่นนี้มาฉีด เพราะเรารู้สึกว่าหนึ่งล่ะ ชื่อมันดี มันต้องนำพาแต่สิ่งดีๆ นี่คือสายมูที่แท้ทรูนะคะ แล้วก็ กลิ่นเป็นกลิ่นที่สดชื่นไม่หนักนะคะ เป็นกลิ่นสบายๆที่เราสามารถแบบได้กลิ่นเขาได้ทั้งวันนะคะ กลิ่นนี้นี่ซื้อมาทางออนไลน์นะ เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ใครยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะคะ เสียอยู่อย่างเดียวทุกคนขวดเนี้ยนะคะ คือฝีมือการเลเซอร์ขวดอะ คือบ่ได้เลยนะคะ อันนี้เราซื้อออนไลน์นะ เราไม่ได้ไปยืนดูเขาแบบเลเซอร์ที่เคาน์เตอร์นะคะ ฝีมือเลเซอร์คือเราเลเซอร์เป็นคำว่าคูเปอร์นะทุกคน แต่ว่า มันบ่ได้อะมันบ่งามอะ <laughs> คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่เลเซอร์เลยนะคะ เนี่ยทุกคนเป็นกลิ่นที่พอเวลาฉีดแล้วมันนึกถึงชื่อของเขาจริงๆนะคะ คนตั้งชื่อเนี่ยก็คือเข้าใจตั้งชื่อนะ ฉีดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องเป็นวันของฉันเป็นวันที่โชคดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปีที่ผ่านมาก็จะหยิบกลิ่นนี้ขึ้นมาฉีดนะในวันที่รู้สึกว่าต้องพึ่งพาโชคชะตาหรือว่าต้องการที่พึ่งทางจิตใจ แล้วก็ มันเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายสบายสบายไม่ตึงเครียดด้วยค่ะสำหรับคริสเตียนดิออร์นะคะ กลิ่นลัคกี้ค่ะ ขวดต่อไปนะคะทุกคนนั่นก็คือน้ำหอมจาก Ralph Lauren กลิ่นนี้นั่นเองค่ะ น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ เรามีมานานมากแล้วทุกคนแล้วก็หยิบเขาใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ในปี 2021 อ่ะเป็นปีที่เราหยิบเขามาใช้บ่อยขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เรา work from home แล้วก็ทำงานที่บ้านเนาะเราก็ต้องการความสบายใจความแบบผ่อนคลายนะคะ เราไม่ได้ออกไปเจอใครก็ไม่จำเป็นต้องใส่กลิ่นที่แบบมันดูหรูหราหรือว่า มันดูแพงอะไรมากนะคะ ก็ฉีดกลิ่นนี้ทุกคน มันเป็นกลิ่นที่แบบมีกลิ่นของฟรุตตี้นะคะ มีความเป็นน้ำแตงโมหวานๆ คือลงตัวนะ กลิ่นนี้ชอบมากๆเลย มันเป็นน้ำหอมที่มีมานานแล้วล่ะทุกคน แต่ก็เป็นน้ำหอมที่เราชื่นชอบมากๆ แล้วปีนี้หยิบเขามาใช้บ่อย ใช้แล้วแบบปลอบประโลมจิตใจสดชื่น นั่งทำงานไปด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกดีผ่อนคลายนะคะสำหรับ Ralph จาก Ralph Lauren ค่ะ ผ่านไปแล้ว 3 กลิ่นนะคะ ทุกคนต่อไปมาเป็นกลิ่นที่ 4 นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยขวดน้องอาจจะแบบขมุกขมัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสมบุกสมบันใช้มากเลยนั่นก็คือ น้ำหอมจากบูการีนะคะ Eau Perfume Eau de Blanc นะคะ ขวดเนี้ยกลิ่นเนี้ยจริงๆอ่ะมีอีก2กล่องที่ยังไม่ได้แกะนะคะแต่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ใช้อยู่ประจำนะคะในปี 2021 นี้หยิบเขามาใช้บ่อยในคืนก่อนนอนเรียกได้ว่าแทบจะอยู่ข้างที่นอนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับกลิ่นนี้เราชื่นชอบมากๆเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายสบายนะคะให้ความรู้สึกว่า ฉันพร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หลับพักผ่อนในคืนนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่เคยรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะชื่นชอบมากๆมากหรือไม่มากคิดดูว่ามีสแปร์ไว้อีก2กล่องที่ยังไม่ได้แกะนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันหาซื้อยากนิดนึงนะคะสำหรับตัว Eau Perfume Eau de Blanc จากบูการีนะคะ เป็นกลิ่นของชาทุกคนเป็นกลิ่นของชาเบาๆจางๆแต่ไม่ใช่แบบชาเขียวมัทฉะนะมันเป็นชาขาวนะคะ คือเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกรีแลกซ์นะ ปลอบประโลมเยียวยาจิตใจซึ่งมันเหมาะมากๆในปี 2021 ที่ผ่านมาทุกคนมันมีเรื่องที่แบบ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาเยอะแยะมากมายเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการน้ำหอมที่กลิ่นหนักหน่วงเซ็กซี่ขยี้ใจหรืออะไรเราต้องการ ทำสภาพแวดล้อมรอบตัวเราอะให้มันดูแบบ ดูผ่อนคลายดูมีความสุขดูแฮปปี้อะไรแบบนี้นะคะก็จะเลือกใช้เป็นกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ชอบมากๆแล้วก็น่าจะชอบตลอดไปเลยนะคะ ผ่านไปแล้ว4กลิ่นค่ะทุกคนต่อไปเป็นกลิ่นที่5นะคะกลิ่นนี้ก็เคยทำรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือน้ำหอมจาก Glossier You ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นแบบน่ารักน่ารักเป็นกลิ่นแปลกๆนะคะ แต่ว่ามีความยูนิคก็คือในความแปลกของมันเนี่ยทำให้มันมีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นเราจะเลือกฉีดกลิ่นนี้เวลาที่เราจะต้อง ออกไปที่ทำงานนะคะต้องไปเจอคนนะเรารู้สึกว่าอยากได้กลิ่นที่สบายๆแต่ก็ยังมีอะไรอยู่นะคะ ไม่อยากแบบสบายมากไปจนเหมือนไม่ได้ฉีดอะคือถ้าออกนอกบ้านแล้วก็ อยากมีตัวตนไงทุกคน <laughs> อยากให้ทุกคนรู้ว่าอ้าวยายคนนี้มาแล้วนะได้กลิ่นใช่ไหมคะแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราหยิบใช้บ่อยนะคะในปีนี้รู้สึกว่ามันพอดีมันไม่แรงเกินไปกลิ่นนี้นะคะมีความคล้ายคลึงกับDiptyque Fleur de Peau นะคะอาจจะเป็นแบบพี่สาวน้องสาวญาติห่างๆกันได้อยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนเลย 100% อะไรขนาดนี้นะแต่ว่าเวลาเราดมเนี่ยเรารู้สึกนึกถึงนะคะ Diptyque Fleur de Peau นะข้อดีงามของกลิ่นนี้ก็คือมีความติดทนนานนะสำหรับตัวเรานะคะฉีดแล้วก็คือติดทนนานตั้งแต่ เช้าจรดเย็นเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนนะคะแต่ว่าไม่ได้กระจายตัวรุนแรงนะคะเป็นกลิ่นที่ อยู่รอบๆตัวนี่แหละแต่ว่าไม่ได้กระจายไปแบบบู้ให้ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปทำงานก็เหมาะนะคะกลิ่นนี้ไปทำงานก็เหมาะหรือไปนั่งเล่นคาเฟ่ชิลๆไปเดทแรกอย่างเงี้ยได้อยู่ทุกคน คือไม่ได้เป็นกลิ่นเซ็กซี่อะไรนะคะเป็นกลิ่นที่แบบดูน่ารักปุ๊กปิ๊กดีแต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองค่ะ ผ่านไปแล้ว 5 กลิ่นนะคะ ต่อไปเป็นกลิ่นที่ 6 กลิ่นนี้ยังไม่เคยพูดถึงเขาในคลิปไหนเลย แต่ว่าเคยลงรูปไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำรีวิวแยกนะคะ วันนี้เนี่ยพาน้องเขามาเปิดตัวก่อน เพราะว่าจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ ได้มาไม่นานแต่ใช้เขาไปเยอะมากเลยนะคะ นั่นก็คือ น้ำหอมจาก byredo นะคะ กลิ่น Bal d'Afrique นั่นเองค่ะ ทุก คน ดูอันนี้เป็นขนาด 100 ml นะ แต่ว่าความยุบนั้นนะคะ ความพร่องไปของน้องนางนะคือเยอะมากนะสำหรับเราที่เป็นคนที่มีน้ำหอมเยอะ แล้วถ้าขวดหนึ่งใช้ไปขนาดนี้แสดงว่า ใช้ทุกวี่วัน เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบ กลิ่นน่ารัก เป็นกลิ่นดี เป็นกลิ่นสุภาพ มีความเด็กๆ ไม่พูดเยอะได้ไหม เดี๋ยวจะเก็บไว้รีวิวแบบแยกนะคะ กลิ่นนี้อยากจะบอกว่า blind buy ด้วยนะ คือไม่เคยดมกลิ่นมาก่อนนะคะ แต่ว่าสั่งซื้อมานะ แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ชอบมากๆมากๆนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบมีความ fruity นิดๆนะคะ ตอนเปิด แต่พอมันแบบ dry down อยู่กับผิวแล้วเป็นกลิ่นที่ละมุนหอมมาก นะทุกคนชอบมากๆเลย ถ้าบรรดาปีนี้เนี่ยให้เลือกน้ำหอมที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจของปีนี้ก็คือกลิ่นนี้นะคะ เอาไปเลย byredo Bal d'Afrique นะคะ ใครอยากฟังรีวิวแบบฉบับเต็มนะคะ เดี๋ยวจะทำแยกอีกที วันนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนว่าน้องเขาติด favorite แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นสุดท้ายนะคะ favorite perfume ประจำปี 2021 จริงๆ อายมากเลยนะ ที่จะพูดถึงกลิ่นนี้ก็คือ เราไม่มีขวดจริงของเขานะคะ เรามีแค่ขวดแบ่งขวด test ของเขาที่แบบไปซื้อมาจากคนอื่นนะคนแบ่งมานะคะ เพราะไม่มีปัญญาที่จะหาซื้อได้ทุกคนคือนางหาซื้อยากมากนั้นนะคะ เคยได้ข่าวว่าแบบโซเอาขายหมดทั่วประเทศทั่วโลกไม่มีขายคือใครอยากได้คือ หาไม่ได้นะคะทุกคนนั่นก็คือพูดมาซะเยอะแยะนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมจากโบเตกาเวเนต้านะคะ เบอร์ 7 lilla นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีขวดจริงนะทุกคนมีแต่แบบไซส์ทดลองนะคะ ขวดเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละทุกคน แต่อันนี้เป็นเบอร์ 15 นะ ปิดไว้ ขวดก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่า เป็นน้ำอีกสีหนึ่งนะ ชื่อกลิ่นว่า lilla นั่นเองนะคะ โบเตกาเวเนต้าเบอร์ 7 ทุกคนเนี่ย แล้วเราก็แบบไปซื้อแบบที่เขาแบ่งขายมาทุกคน แล้วก็เหลือเท่านี้ แล้วก็เขียมใช้มาก เพราะว่ามัน หอมมาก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  มีกอไก่กี่ตัวเอามาให้หมด คือ ไม่แปลกใจเลยอะที่คนเขาตามหาแล้วมันหายาก มันโซเอา มันหมด คือคนอื่นจะดมแล้วรู้สึกยังไงเราไม่รู้นะ แต่สำหรับตัวเราอะคือมันแบบ หอมอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็นกลิ่นที่ มันเป็นกลิ่น เบาๆนะทุกคนแต่ไม่จางนะคะ กลิ่นนะคะทุกคนกลิ่น top note เนี่ยเขาบอกว่าเป็น sea water salt นะคะ middle note จะเป็นดอก lilac นะคะแล้วก็ base note จะเป็น musk ค่ะ คือโน้ตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหลายตัวนะทุกคนแต่กลิ่นอะเป็นอะไรที่แบบ หลงไหลอะหลงไหลเลยจริงๆคืออยากได้ขวดเต็มมาก คือใครมีบอกหน่อยคืออยากได้สุดๆเลยนะคะหรือไปสั่งซื้อที่ไหนช่วยบอกทีกลิ่นเป็นกลิ่นที่ ฉีดแล้วดูสวยอะฉีดแล้วเป็นคนสวยเป็นคนแพงเป็นคน ดูนิ่งๆหน่อยนะคะแต่สวย แล้วก็เป็นกลิ่นสุภาพทุกคนเป็นกลิ่นดอกไม้แต่ไม่ได้ดอกไม้แบบ floral จ๋านะเป็นดอกไม้บางๆเบาๆผสมปนเปกับกลิ่นมัสแล้วก็กลิ่นอะติดทนนานมากนะสำหรับผิวเราคือติดทนนานมากตัวเบอร์15เนี่ยทุกคนที่เราว่าชอบแล้วอะ เรามาเจอตัวเบอร์7เนี่ยนะคะตัวแบบ ไลลาชื่อเขาชื่ออะไรนะ lilla อะไรสักอย่างเนี่ย พาโกพาราเดียโน lilla นะคะจากโบเตกาเวเนตานะทุกคน คือชอบมากๆเป็น favorite ก็คือ ชอบแบบ ปีนี้ก็คือชอบลองจากตัวนี้เลยเนี่ยชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วก็ชอบตัวนี้แต่ว่ามันดูเหมือนจะคลั่งไคล้ตัว lilla มากกว่าเพราะไม่มีไว้ในครอบครองไงทุกคนอะไรที่เรายังไม่มีครอบครองเรามักจะคลั่งไคล้มากแต่พอมีเข้ามาในครอบครองแล้วก็แบบ ก็ชอบอะแต่คือแสวงหาตัวนี้มากกว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้การกระจายตัวคือดีมากเวอร์นะคะถึงกลิ่นเขาจะดูเป็นกลิ่นที่แบบนิ่งๆ keep look หน่อยแต่การกระจายตัวคือดีมากเวอร์ มันได้กลิ่นแบบกลุ่นอยู่ตลอดเวลาถึงแม้เราจะฉีดแค่ 2-3 สเปรย์นะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ favorite น้ำหอมในปี 2021 ที่เราชอบใช้มากที่สุดมีตัวไหนที่ไปตรงกับทุกๆคนบ้างนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะหรือใครมีน้ำหอมที่แบบเป็น favorite แห่งปีอยากแนะนำจะให้เราลองนะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันเลยนะคะก่อนจากกันไปนะคะทุกคนก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขสันต์ในวันปีใหม่นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอให้สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจเนี่ยเบิกบานนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ